สวัสดีครับผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวชมความสวยงามของวัดซับตะเคียนนะครับ พระเจดีย์ อรหันต์108นะครับ เราก็จะไปชมกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปชม เจดีย์พระอรหันต์108นะครับ เจดีย์วัดซับตะเคียนตั้งอยู่ หมู่บ้านปางยางนะครับ หมู่ที่1ตำบลท่าด้วงนะครับอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ วัดซับตะเคียนสร้างโดยพระอธิการชัยรัตน์ทิตธรรมโม หรือหลวงปู่คุ้ยทิตธรรมโมนะครับ เทพเจ้าลำน้ำกง อริยสงฆ์5แผ่นดินนะครับ ปัจจุบันท่านได้มรณภาพแล้วนะครับ สิริอายุรวม 90 ปีนะครับ พระอธิการชัยรัตน์ทิตธรรมโม หรือหลวงปู่คุ้ยทิตธรรมโมนะครับ ท่านเป็น พระเกจิชื่อดัง องค์หนึ่งของ เพชรบูรณ์นะครับ มีลูกศิษยานุศิษย์นับถือเป็นจำนวนมากนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชม ความสวยงามของ พระเจดีย์108 อรหันต์นะครับ ซึ่งเป็นพระเจดีย์ที่ สร้างเพื่อ เก็บ สังขาร ศีระนะครับ หลวงปู่คุ้ยทิตธรรมโม หรือ พระอธิการ วิชัยรัตน์ทิตธรรมโมนะครับ เราก็นี่คือข้าง บนไทยทางขึ้น เจดีย์นะครับ วัดซับตะเคียนแห่งนี้ ตั้งอยู่ ติดเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ จุดเด่น ของวัดแห่งนี้คือ พระเจดีย์นะครับ ตั้งอยู่บนเนินเขาสวยงาม สีทองนะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปชมกันนะครับ ช่วงนี้อากาศ เช้าๆนะครับ ประมาณ9 โมง นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามนะครับ หลวงปู่คุ้ยเป็นที่นับถือของลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงฐานเจดีย์แล้วนะครับ เราก็จะเดินดูรอบๆ มีพระเกจิชื่อดังหลายรูปนะครับ รูปปั้นพระเกจิชื่อดังที่อยู่รอบฐานองค์เจดีย์นะครับ วัดแห่งนี้เมื่อก่อนนะครับ หลวงปู่คุ้ยชิตธรรมโมนะครับ ได้เดินธุดงค์มา แล้วมีชาวบ้านถวายที่เพื่อให้ท่านสร้างวัดนะครับ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนเขานะครับ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนเขานะครับ ติดเทือกเขาเพชรบูรณ์ มีป่าไม้ร่มเย็นสบายนะครับ มีลมพัดเย็นสบายทั้งปีนะครับ ผมก็จะพาท่านขึ้นไปบนเจดีย์นะครับ มองรอบๆก็จะเห็นวิวสวยงาม เห็นภูเขานะครับ อยู่รายรอบนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ อากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับ ข้างล่าง ก็จะเป็น ต้นไม้ ภูเขานะครับ เมื่อก่อนตอนเด็กๆผมก็เคยอยู่ที่นี่ครับ เรียนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ก่อนที่ตายายผม จะพาย้ายไปอยู่อำเภอวิเชียรนะครับ ได้ครับ ตอนนี้ผมก็จะ พาท่านผู้ชมขึ้นไปกราบ หลวงปู่คุ้ยที่ตับธรรมโมหรือ พระ อาจารย์ชัยรัตน์ ทิตธรรมโมนะครับ อดีตเจ้าอาวาสซับตะเคียนนะครับ ซึ่งเป็นพระ เกจิชื่อดังขององค์หนึ่ง ของ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราก็จะเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่คือด้านในนะครับของ เจดีย์108พระอรหันต์นะครับ ซึ่งมีความสง่า งามนะครับ ของ องค์เจดีย์นะครับ เราก็ก่อนจะไปกราบท่านนะครับ ผมก็ขอถ่ายรอบๆของเจดีย์ก่อนนะครับ นี่ก็คือ ศีระสังขารหลวงปู่คุ้ยทิตาธัมโมหรือพระ อธิการชัยรัตน์ทิตาธัมโมนะครับ อดีตเจ้าวาดซับตะเคียนนะครับ ซึ่งเราพาท่านมากราบ ท่าน วันนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธ ทา ระวตา ธัมมคารวตา สังฆ คารวตา อติย คาวรตา เต อะตา วรตาหลวงปู่คุ้ยทิตธัมโม อุป รัง ปิติ โส ภะคะ วา พุทธ คาวะ คารวตาธัมมคารวตา สังฆคาวรตา อจิตคาวรตา เตวตาคาวะ ทะ นัง หลวงปู่คุ้ยทิตธัมโมอุปการัง อติปิโสภควา พุทธคาวตาธัมมคาวตา สังฆคาวรตา อติยคาวรตา ตาเต อะทาคาวะ ทานานัง หลวงปู่คุ้ยสุ ทิ ธัมโม อุปคารัง อติโสภาวะ ขอให้ ลูกเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในการงานและลงโทษ ผมละวัชระ นะครับ ขอให้ ผมก้าวหน้าในการงาน และให้ YouTube ผม ดังๆคนเข้ามาชมหลายๆ ผมก็จะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินกลับไปนะครับ ครับผมก็ขึ้นมานะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่อยู่หมู่บ้านหลังนี้ ผมก็รู้จักคนดูแลที่นี่นะครับ ผมก็จะเดินกลับไปแล้วนะครับ ก่อนจากกันไป ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับ ก่อนจากกันไป ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ACHILL Channel ครับ